แล้วแผนมึงเป็นไง
แค่ผมเห็นพี่นัทมีความสุข ผมก็มีความสุขแล้วฮะ
สวัสดีค่ะ พบกับเที่ยวคนเดียว EP 2 ค่ะ EP นี้จะเป็นคลิปที่รวบรวมเกี่ยวกับงานคุณหมีจอยักษ์ หรือก็คืองานมีตละครเรื่องคุณหมีปาฏิหาริย์นี่เองนะคะ จะดูแบบโทรมนิดนึงนะคะ เพราะเมื่อคืนนอนดึกมาก มัวแต่เห่อของที่ได้จากงานนี้อยู่ แล้วคลิปนี้เนี่ยมันจะเป็นคลิปที่เราถ่ายไว้สเปะสปะแล้วเอามารวมกันในคลิปเดียว เพราะฉะนั้นอย่าคาดหวังอะไรกับมันเยอะ เก็บไว้เป็นความทรงจำ จะเป็นยังไงไปดูกันเลย
วันที่ได้พบกัน
สุดท้ายพร้อมกันครับ
อีกครั้ง
สุดยอด สุดยอด
ฉันที่ปิดไว้ด้วยความจริงจากหัวใจ ไม่ต้องมีกุญแจหรืออะไรใดๆก็ปลดล็อกหัวใจได้หมดเลยที่มีเธอฉันดีแสนดี ไม่เคยมีผู้ใดรักฉันได้เหมือนเธอ ฉันรักเธอเหลือเกิน
ก่อนอื่นเลยตีก็ต้องขอโทษแฟนๆทุกคนที่ไม่สามารถมาร่วมงานคุณหมีจอยักษ์ได้ครับ เนื่องจากติดถ่ายละคร วันนี้ตีเลยจะมาเซ็นลายเซ็นบนภาพใบนี้นะครับ เพื่อนำไปประมูล แล้วก็นำรายได้ทั้งหมดไปให้กับมูลนิธิเด็กโรคหัวใจครับยังไงตีก็ฝาก อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน enjoy กับงานในวันนี้นะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแก๊งลูกหมีของตีด้วยนะครับ ยังไงก็ สนุกกับกิจกรรมนะครับทุกคน
น่ารักอ่ะ
อ๋อ
เติมหนวดให้ฟรีหน่อย
ยังไม่เสร็จคือว่าไปอีกครึ่งชั่วโมง
<laughs> รูปเดียวในโลกด้วยที่มีลายเซ็นนะฮะ อะไรนะฮะ เอา50,000กับ500อ่ะ ได้ฮะเพราะครั้งละ100
ไหนเรียกที่ไหนนะ
ข้างล่างบอก53,000 53,000คุณ53,000นะ53,000 อูวันซันเหรออูวันซัน เฮ้ยถ้าเลข6เนี่ยมันสวยนะรู้ว่าซื้อลิ้วใคร ตอนนี้60,000แล้วนะฮะ
60,000แล้วนะครับ
60,000
สู้ไหมข้างบนสู้เปล่าเมื่อกี้60,000แล้ว
ข้างหลังยังไงนะฮะ
เท่าไหร่นะฮะ
ไม่ได้ไปหาหนึ่งมาหรอ
ไปหามาแล้วพี่ แต่ว่า แล้วก็เอาของที่พี่ฝากไปให้พี่หนึ่งมาด้วย แล้วพี่มาทำไมเนี่ย
ก็
ใกล้อีกใกล้อีกใกล้อีก หน้าชิดนะครับเป็นซีนหน้าชิด
เอาของขวัญวาเลนไทน์มาแลกไง ไปแล้วนะ
อุ้ย ตกใจหน่อย คนหรือว่าผีวะ
ผีหน้าตาหล่ออย่างนี้เลยเหรอฮะ เมื่อคืนพี่นัทหลับสบายไหมฮะ
ก็ดีอ่ะ แล้วแผนมึงเป็นไง
แค่ผมเห็นพี่นัทมีความสุขผมก็มีความสุขแล้วฮะ ถ้าทีหลังพี่นัทอยากให้มีคนให้กอด กอดผมได้เสมอเลยนะฮะ
แล้วไงต่อล่ะ
ตบผมตบ
เขาเกิดกันอะ
เพลงขึ้น
ทำอะไรอะพวกเธอทำอะไรพวกเธอ
อะไร
ทำอะไรกันอะ
มาจัน
เขาอินกว่ากูอีก
เก็บมันไว้เพื่อรอวันหนึ่งในวันนั้นจนกว่าจะรักกัน เมื่อเธอรู้สึกเหมือนกับฉัน ว่ารักเธอ
แม้อาจเป็นเพียงแค่ฝัน ใจฉันยังมีเธอเสมอ ใจฉันที่ปิดไว้ด้วยความจริงจากหัวใจไม่ต้องมีกุญแจหรืออะไรใดๆก็ปลดล็อกหัวใจได้หมดเลยที่มีเธอฉันดีแสนดีไม่เคยมีผู้ใดรักฉันได้เหมือนเธอ ฉันรักเธอเหลือเกินมีเธอมันคือดีอะไรก็ดู
รักนะคะ
ลงมาเลยมองบันไดลูกมองบันไดลงลูกรับแล้วยังรับแล้วยังรับแล้วยังรับแล้วลง รับแล้วลงขอบคุณครับรับแล้วลงนะ
ขอบคุณค่ะ
สำหรับเที่ยวคนเดียว EP 2 กับงานคุณหมีจอยักษ์ก็จบลงเพียงเท่านี้EP หน้าจะไปไหนต่อก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
ฉันรักเธอเหลือเกิน